ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับก็ต้องนี่เลย Power Pay นะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund นะครับทางร้านเนี่ยกดเองกับมือ 100% นะครับแถมทางร้านเนี่ยยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมานานหลายปีแล้วนั่นเองนะครับปลอดภัยหายห่วงนะครับก็ถ้าหากใครที่อยากเติมเกมอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะ inbox ไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะ add Line Power Pay ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าทุกคนยังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกม MU นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาทำการสอนตีคนนะครับว่าเราจะตียังไงนะครับจริงๆแล้วคือคลิปนี้เนี่ยคือไม่ค่อยอยากจะทำขึ้นมานะครับเพราะว่ามันง่ายนิดเดียวง่ายมากๆนะครับแต่ว่าด้วยความที่ทุกคนเนี่ยถามกันมาตลอดนะครับถามทุกคลิปนะคือแบบผมลงเนี่ยคือจะต้องมีเม้นต์นะครับมาถามว่าผมโดนตีผมจะตีคืนยังไงบ้างผมจะต้องทำยังไงได้บ้างนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาทำคลิปให้เลยอันดับแรกนะครับถ้าเราอยากจะตีคนนะครับให้ทุกคนเนี่ยมาดูตรงหลอด mana ก่อนนะครับตรงนี้เห็นไหมคือเราเห็นหลอด mana ใช่ไหมนะครับตรงนี้มันจะมีฟังก์ชันอยู่นะครับถ้าทุกคนไม่เคยปรับเลยเนี่ยมันจะเป็นสันติภาพให้อยู่นะครับแบบนี้ ให้เราเนี่ยกดเข้ามานะครับกดเข้ามาตรงสันติภาพนะครับเขาจะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกแบบทีมพันธมิตรทุกคนนะครับหรือว่าสันติภาพนะครับถ้าทุกคนอยากจะตีคนนะครับถ้าเราแบบ กลัวว่าจะโดนพวกเดียวกันเนี่ยนะครับก็ให้เลือกเป็นพันธมิตรนะครับหรือว่าถ้าเราไม่มีกิลนะครับเราก็เลือกทุกคนไปเลยนะครับเผื่อใครที่แบบไปล่าบอสอะไรอย่างเงี้ยไปล่าคนเดียวเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เวลาที่ใครมาแย่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ตีคืนได้เลยนะครับเผื่อเขาเปิดเรามาเราก็จะได้สวนเลยนะครับประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวผมจะปรับเป็นทุกคนไว้ก่อนละกันนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะเจอ กิลอื่นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็น map 250นะครับเดี๋ยวลองดูละกันนะครับเมื่อกี้เหมือนเห็นคนเดินผ่านไปนะโอเคหลังจากที่เราปรับหัวเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอย่างเงี้ยนะครับก็มีคนตีตัวทองอยู่พอดีเลยนะครับถามว่าเราจะตียังไงนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเช่นตัวทองเนี่ยคือบอสละกันนะครับเดี๋ยวผมจะปรับเป็นพันธมิตรไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะล็อกบอสไว้ก่อนนะเวลาที่เราตีบอสกันอยู่แบบปกติเนี่ยนะครับอ่ะแล้วคือเราจะตีคนเนี่ยทำยังไงนะครับสมมุติว่าถ้าคนเนี้ยเปิดผมใช่ป่ะแต่ว่าเราตีบอสอยู่ไงเราตีบอสอยู่ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับมันมี2วิธี1เราต้องจิ้มเองนะครับเนี่ยจิ้มอย่างเงี้ยเนี่ยจิ้มติ๊กชื่ออย่างเงี้ยนะครับให้โดนนะครับถ้าโดนเมื่อไหร่เนี่ยเราถึงจะใช้ skill โดนได้นะครับหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับเราจะต้องกดตรงรูปคนตรงนี้นะครับถ้าใครที่เคยเล่น ROV นะมันจะมี ให้ติ๊กใช่ไหมว่าระหว่างตี creep กับตีป้อมใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะทำการตีให้ดูนะครับเนี่ยเวลาที่เราตีเนี่ยคือ ระบบเนี่ยจะล็อกเป็นบอสให้ถูกไหมแต่ว่าเนี่ยสมมติว่าถ้าคนเนี่ยตีเรามาละตีเรามาปุ๊บเนี่ยเราปรับก่อนนะครับปรับปุ๊บและกดตรงนี้ครับกดรูปคนนะครับจากเป้าหมายที่เราตีบอสอยู่เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นคนทันทีเลยเห็นไหม ทีเนี้ยเราก็กดรูปดาบเลยปึ้งเนี่ยทีเนี้ยมันก็จะตีแล้วเห็นปะเห็นปะเห็นปะนะครับประมาณนี้นะครับง่ายนิดเดียวเห็นไหมคือแบบง่ายนิดเดียวเลยนะครับระหว่างที่เราแบบตีบอสอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เรากดจิ้มตรงนี้1ทีนะครับเห็นไหมรูปคนตรงนี้นะครับ1ทีหรือว่าถ้าศัตรูมีเยอะนะครับเวลาที่เรากดเลือก mark แล้วเนี่ยนะครับปุ๊บเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะล็อกเปลี่ยนเป้าหมายนะครับสมมุติว่าถ้าศัตรูมีประมาณ3คนนะครับเรากดย้ำอีก1ทีเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป้าหมายทันทีจากโรซ่าจะกลายเป็นคนอื่นอีกคนหนึ่งนะครับที่อยู่บริเวณนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ให้เรากดจิ้มตรงนี้นะปึ๊บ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 แบบนี้นะครับแล้วก็ระหว่างที่เราตีบอสอยู่ก็ยกตัวอย่างให้ดูไปแล้วนะครับเนี่ยแค่นี้เลยนะครับง่ายๆแค่นี้นะครับก็อย่าลืมมาปรับหัวตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่แบบว่าผมจะตีคืนแล้วผมตีไม่ได้เนี่ยทำยังไงนะครับต้องปรับตรงนี้ก่อนนะปรับตรงนี้ก่อนนะครับแค่นั้นเลยนะครับทีนี้ทุกคนก็จะสวนกันได้แล้วนะครับตีคนได้แล้วนะครับแล้วก็ดูดีๆอย่างเชิงดีๆนะครับถ้าเราโดนเปิดก่อนอันดับแรกให้เดินหนีก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยบอสเนี่ยอาจจะตีเราอยู่นะครับเราจะโดนทั้งสองทางเลยโดนทั้งคนโดนทั้งบอสตีเราอาจจะสู้ไม่ได้นะครับอันดับแรกให้เดินหนีก่อนนะครับเดินออกไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าเขาไม่ไล่นะครับเราค่อยมาหลอยหลังก็ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของคลิปแนะนำการตีคนสั้นๆแค่นี้เลยนะครับไม่มีอะไรมากนะครับคนถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับแล้วก็ถามมาตลอดนะครับก็ทำให้แล้วนะครับโอเคนะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ